สวัสดีเพื่อนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกวันกันดีกว่านั่นก็คือสามคำถามที่เราควรถามตัวเองทุกเช้า เชื่อไหมว่าแค่ถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ทุกวันจะช่วยให้เรามีสติมากขึ้นโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญ และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นจริงๆ นะ ลองถามตัวเองดูสิว่าวันนี้เราอยากรู้สึกแบบไหน อยากรู้สึกกระตือรือร้น มีพลังหรืออยากรู้สึกสงบสบายใจ เมื่อเรารู้ว่าอยากรู้สึกอย่างไรเรา ก็จะสามารถเลือกทำกิจกรรมที่จะช่วยให้เราเข้าใกล้ความรู้สึกนั้นได้มากขึ้นเช่น ถ้าอยากรู้สึกกระตือรือร้น ก็อาจจะออกกำลังกาย หรือถ้าอยากรู้สึกสงบก็อาจจะนั่งสมาธิ คำถามนี้ไม่ได้หมายความว่า เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือในวันเดียวนะแค่เราตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยก็พอแล้ว อาจจะเป็นการอ่านหนังสือเพิ่มอีกหน้าทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น หรือแค่พยายามใจดีกับคนรอบข้างมากขึ้น ก็ได้ทุกอย่างเริ่มต้นจากการลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ การขอบคุณเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากนะ เพื่อนการที่เรามองหาสิ่งดีๆ ในชีวิต และรู้สึกขอบคุณจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น และมองโลกในแง่ดีขึ้น ลองมองไปรอบๆตัวแล้วหาอะไรสักอย่างที่เราอยากขอบคุณ อาจจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูงสุขภาพที่ดี หรือแม้แต่กาแฟแก้วโปรดก็ได้ จำไว้ว่าสามคำถามนี้เป็นเหมือนเครื่องมือเล็กๆ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความสุขมากขึ้นลองเอาไปใช้ดูนะแล้วมาดูกันว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้มากแค่ไหนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ